สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับ ในวันนี้ผมก็มีปืนกาว ลูกบอลเมนทอสแล้วก็น้ำโค้กนะครับผมก็ใช่แล้วครับในวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำลูกบอลเมนทอสกันนะครับ แล้วจากนั้นนะเราจะโยนลงสระน้ำโค้กกันนะ โอเคพร้อมกันแล้วจะเป็นทุกคนไปดูกันเลยโอเคครับทุกคนในอันดับแรกนะผมก็จะเอาเมนทอสขึ้นมานะครับ จากนั้นก็หักนะแล้วก็เทเมนทอสออกมาจากหลอดเลยนะครับ จากนั้นครับผมก็จะลูกบอลขึ้นมานะ เพื่อที่จะให้เป็นแม่แบบนะฮะในการที่แบบจะทำเมนทอสลูกบอลนะครับ อันดับแรกก็แบบบีบปืนกาวเข้าไปบนนี้นะ แล้วก็วางเมนทอสลงครับแล้วก็จากนั้นก็บีบนะฮะแล้วจากนั้นก็ต่อเมนทอสไปเรื่อยๆเลยครับจนกว่ามันจะกลายเป็นลูกกลมๆเหมือนลูกบอลนะฮะก็ต่อยาวไปนะฮะทุกคนต่อยาวไปครับนี่ โอเคครับทุกคนในที่สุดผมก็ได้มาเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะลูกบอลเมนทอสครับ ถึงมันจะดูแล้วไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ผมคิดว่ามันก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ โอเค อันดับแรกนะครับทุกคนผมจะทำการเปิดขวดโค้กมาเลย แล้วเทขวดโค้กลงไปในอ่างนี้นะครับแน่เทลงไปเลยวู้ฮู้ สวยพี่สวย โอเคครับทุกคนพร้อมกันแล้วใช่ไหมโอ้ย มาถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอ้ย ชนหน้าตัวเองโอเคไปดูกัน ว้าวทุกคนดูนั่นดิโอ้โหดูสิครับนี่คือลูกบอลนะ แล้วนี่คือด้านบนนะ เนี่ยครับมันยังซ่าไม่หายเลยนะ <laughs> ตั้งนานแล้วนั่นเนี่ย โอเคเอาขึ้นมานะฮะทีแรกนะครับโยนลงไปมันติดนะติดแบบนี้เลยผมเลยเอามือผลักลงนะฮะมันก็เลยแบบจมลงนะครับ โอ้ทุกคนดูนี่ดิแบบ โอ้มันมีไอซ่าขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ทุกคนมองเห็นไหมนี่ ไม่แน่ใจนะครับว่ากล้องมองเห็นไหมนะ แต่ว่ามองด้วยตาตอนนี้นะครับ ดูดิมันมีไอซ่าๆขึ้นมาเต็มนี่เลยนะครับ โอเคนะฮะทุกคนครับเดี๋ยวเราลองจับ ลูกเมนทอสฟุตบอลขึ้นมาจากนี่นะ แล้วก็ลองแบบแกะดูนะครับ แกะดูด้านในนะดูที่ว่าด้านในจะเป็นยังไงนี่ว้าว โอ้ ดูด้านในนี่เลยครับทุกคนโอเคก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เหมือนเดิมนะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน แดดร้อนจริงๆเลย ดูนั่นดิ ใช่